ผู้ใดไม่มีสิ่งเป็นที่รัก ผู้นั้นก็ไม่มีทุกข์ นะเราก็ต้องระลึกไว้ว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ต้องเตือนตัวเองเอาไว้ ในพระสูตรของเรื่องนี้ มีที่มาอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณบุพพาราม ปราสาทของนางวิสาขา มิคารมารดา เขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้นหลานของนางวิสาขามิคารมารดา ผู้ซึ่งเป็นที่รักเป็นที่พอใจ ได้ทำกาละลง ครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมารดา มีผ้าเปียก มีผมเปียก เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับในเวลากลางวัน ได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งในที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า วิสาขาเธอมาจากที่ไหนหนอ จึงมีผ้าเปียก มีผมเปียก เข้ามาณที่นี้ในเวลากลางวัน นางจึงตอบว่า ภันเตหลานของหม่อมฉัน ผู้ซึ่งเป็นที่รักเป็นที่พอใจ ได้ทำกาละเสียแล้ว เพราะฉะนั้นหม่อมฉันจึงมีผ้าเปียก มีผมเปียก เข้ามาณที่นี้ในเวลากลางวัน พระศาสดาจึงกล่าวว่า วิสาขาเธอปรารถนาบุตรและหลาน จำนวนเท่ากับมนุษย์ในพระนครสาวัตถีหรือ นางวิสาขาจึงตอบว่า ภันเตภควา หม่อมฉันปรารถนาบุตรและหลานจำนวนเท่ากับมนุษย์ในพระนครสาวัตถี พระศาสดาจึงถามว่า วิสาขามนุษย์ในพระนครสาวัตถีที่ทำกาละอยู่ทุกวันทุกวัน มีจำนวนมากเพียงใด นางก็ตอบว่า ภันเตมนุษย์ในพระนครสาวัตถีที่ทำกาละอยู่ทุกวันทุกวัน มีจำนวนสิบคนบ้าง เก้าคนบ้าง แปดคนบ้าง เจ็ดคนบ้าง หกคนบ้าง ห้าคนบ้าง สี่คนบ้าง สามคนบ้าง สองคนบ้าง หนึ่งคนบ้าง พระนครสาวัตถีจะไม่ว่างเว้นจากคนที่เสียชีวิตเลย พระศาสดาจึงกล่าวว่า วิสาขาเธอจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร เธอมิต้องเป็นผู้มีผ้าเปียกหรือมีผมเปียกทุกครั้งทุกคราวหรือ นางวิสาขาจึงกล่าวว่า ไม่ใช่อย่างนั้นภันเต มีบุตรและหลานมากมายเพียงนั้น หม่อมฉันก็เพียงพอแล้ว เราจะสังเกตว่า นางวิสาขาก็มีทุกข์ หลังจากที่หลานตัวเองเสียชีวิต ดังนั้นพวกเราเองเมื่อประสบกับ นะการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ แล้วตัวเองเกิดทุกข์ขึ้นมา ก็ไม่ต้อง ไปรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมขนาดนี้ทำไมยังมีทุกข์อยู่ เราก็ดูในกรณีของนางวิสาขานางวิสาขาก็ยังทุกข์อยู่ แล้วอันนี้ก็คือหลานด้วยที่เสียชีวิต พระศาสดาก็เลยถามว่า นางวิสาขาอยากได้บุตร อยากมีบุตรอยากมีหลานมากเท่ากับ มนุษย์ในนครสาวัตถีหรือ นางวิสาขาก็อยากมีมากมายขนาดนั้น แสดงว่าโดยอุปนิสัยนางวิสาขาก็น่าจะเป็นคนชอบ ครอบครัวใหญ่ ชอบลูกหลานมากชอบญาติสนิทมิตรสหายมาก จึงปรารถนาลูกหลาน เท่ากับมนุษย์ในพระนครสาวัตถี พระศาสดาก็เลย ให้นางได้เห็น อีกมุมหนึ่งว่า แล้วคนในนครสาวัตถีเนี่ย วันหนึ่งตายแค่ไหน สุดท้ายแล้วก็ตายทุกวัน ตายทุกวันตั้งแต่หนึ่งคนเป็นต้นไป ไม่มีวันที่ นครสาวัตถีจะไม่มีคนตาย คิดดูว่านครสาวัตถีใหญ่ขนาด ถึงมีคนตายทุกวัน เมื่อนางตอบอย่างนี้พระศาสดาก็จึงชี้ให้เห็นว่าอ้าว ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมีผมเปียกผ้าเปียกทุกวันหรือ นางก็จึง ตอบใหม่ว่า มีบุตรและหลานมากมายเพียงนั้นก็พอแล้ว ก็คือมีเท่าที่มีทุกวันเนี่ยพอแล้วล่ะ ไม่เอามากกว่านี้แล้ว จากนั้นพระศาสดาก็ กล่าวอีกว่า วิสาขาผู้ใดมีสิ่งที่รักหนึ่งร้อย ผู้นั้นก็มีทุกข์หนึ่งร้อย ผู้ใดมีสิ่งที่รักเก้าสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์เก้าสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักแปดสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์แปดสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักเจ็ดสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์เจ็ดสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักหกสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์หกสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักห้าสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์ห้าสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักสี่สิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์สี่สิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักสามสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์สามสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักยี่สิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์ยี่สิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์สิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักเก้า ผู้นั้นก็มีทุกข์เก้า ผู้ใดมีสิ่งที่รักแปด ผู้นั้นก็มีทุกข์แปด ผู้ใดมีสิ่งที่รักเจ็ด ผู้นั้นก็มีทุกข์เจ็ด ผู้ใดมีสิ่งที่รักหก ผู้นั้นก็มีทุกข์หก ผู้ใดมีสิ่งที่รักห้า ผู้นั้นก็มีทุกข์ห้า ผู้ใดมีสิ่งที่รักสี่ ผู้นั้นก็มีทุกข์สี่ ผู้ใดมีสิ่งที่รักสาม ผู้นั้นก็มีทุกข์สาม ผู้ใดมีสิ่งที่รักสอง ผู้นั้นก็มีทุกข์สอง ผู้ใดมีสิ่งที่รักหนึ่ง ผู้นั้นก็มีทุกข์หนึ่ง ผู้ใดไม่มีสิ่งที่รัก ผู้นั้นก็ไม่มีทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นไม่มีความเศร้าโศก ปราศจากธุลี ไม่มีความคับแค้น พอมาถึงตรงนี้ เราถามตัวเองหรือยังว่า เรามีรักอยู่เท่าไหร่ เรามีสิ่งอันเป็นที่รักอยู่เท่าไหร่ ถ้ามีมาก สิ่งเหล่านั้นก็จะนำพาทุกข์ให้กับเรามาก ถ้ามีน้อยก็นำพาทุกข์ให้เราน้อย อันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราจะจัดการอย่างไร เพราะมีสิ่งที่รักเท่าไหร่ก็มีทุกข์เท่านั้น แต่ถ้าไม่มีสิ่งที่รักก็ไม่ทุกข์ พระศาสดาก็กล่าวอีกว่า ความเศร้าโศกก็ดี ความร่ำไรรำพันก็ดี ความทุกข์ก็ดี มากมายหลายอย่างเหล่านี้มีอยู่ในโลก เพราะอาศัยสิ่งอันเป็นที่รัก เมื่อไม่มีสิ่งอันเป็นที่รัก ความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน และความทุกข์เหล่านี้ย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้น ผู้ใดไม่มีสิ่งอันเป็นที่รักในโลกไหนๆ ผู้นั้นจึงเป็นผู้มีความสุข ปราศจากความเศร้าโศก เพราะเหตุนั้นผู้ปรารถนาความไม่เศร้าโศก อันปราศจากธุลี ไม่พึงทำสัตว์ หรือสิ่งของในโลกไหนๆ ให้เป็นที่รัก พระสูตรนี้ก็จบลงที่ตรงนี้ นะ ถ้าปรารถนาความไม่เศร้าโศก ก็ต้องไม่มีสิ่งอันเป็นที่รักเลย แต่ถ้าใครคิดว่ายังอยากจะรักอยู่ ก็ต้องทำใจว่าสิ่งที่เรารักนั่นแหละจะพาทุกข์มาให้ ภาษาวัยรุ่นเขาบอกก็ต้องเผื่อใจไว้เจ็บ สิ่งที่เราเข้าไปรักเข้าไปผูกพัน มันก็จะพาความทุกข์มาให้ ทีนี้ถ้าเราไม่มีความรักและเราอยู่ด้วยกันจะอยู่แบบไหน อย่างที่พระศาสดาอยู่กับหมู่สงฆ์ก็คืออาศัยความเมตตากรุณาต่อกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน มีความรักใคร่ต่อกัน จริงๆจะบอกว่าความรักก็คือมีความปรารถนาดีต่อกัน ปรารถนาให้บุคคลอื่นมีความสุข ปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ หรือถ้าจะเป็นรักก็ต้องเป็นในมุมของเมตตา เพราะเมตตาอีกความหมายหนึ่งก็คือความรักใคร่ แต่รักใคร่แบบเมตตากับรักใคร่แบบในพระสูตรนางวิสาขาน่าจะไม่เหมือนกัน เพราะรักใคร่แบบเมตตา เราก็ต้องทำให้ครบว่าเมตตาแล้วกรุณาแล้วมุทิตาแล้วเราก็ต้องวางอุเบกขาให้เป็น เราปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ แต่บางครั้งบางคราวมันอยู่ในวิสัยที่เรา ทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ บางคนกลายว่าเก็บมาให้ตัวเองทุกข์อีกต่างหาก เพราะ ช่วยไม่ได้ จริงๆอย่าทำอย่างนั้น นะเมตตาก็แล้วกรุณาก็แล้ว สุดท้ายเราก็ต้องวางอุเบกขา ก็ให้ระลึกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นสิ่งที่มั่นคงบัดนี้เราทำอะไรได้ ใครทำอย่างไรก็ต้องได้รับผลกรรมอย่างนั้น เขาทำตัวเขาเอง เขาก็ย่อมได้รับผลแห่งการกระทำของเขา เราก็ต้องวางจิตให้ได้อย่างนี้ ก็คือช่วยเท่าที่ช่วยได้ อนุเคราะห์เท่าที่อนุเคราะห์ได้ เสร็จแล้วเราก็ต้องวางใจเป็นกลางๆว่า แต่ละคนมีกรรมเป็นของตัวเอง เราไปแบกทุกคนไม่ได้ เหมือนที่พระศาสดากล่าวว่า นิพพานก็ยังตั้งอยู่พระองค์ที่เป็นผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ สาวกบางพวกไปนิพพานบางพวกไม่ไปนิพพาน พระองค์จะทำอย่างไรได้เล่าเพราะพระองค์เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น สอนแล้วนะบอกแล้ว ว่าสิ่งนี้คือกุศลควรทำ สิ่งนี้คืออกุศลควรละ อันไหนถูกอันไหนไม่ถูกพระองค์ก็สอนไว้หมดแล้ว แต่สุดท้ายไม่ไป หรือไปไม่ถึงก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เหมือนกัน เวลาเราคิดปรารถนาดีต่อใคร นะอยากจะอนุเคราะห์สงเคราะห์ใคร ก็ต้องวางใจให้ได้อย่างนี้ ทำในส่วนของเราให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของเราให้มันดี เสร็จแล้วก็ ปล่อย นะไปว่า แต่ละคนจะปฏิบัติแบบไหนก็สุดแท้แล้วแต่ นะบังคับกันมากไม่ได้ ถ้าทำอย่างนี้ได้เราก็จะไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่วางจิตให้ได้อย่างนี้ นะเหมือน บางเรื่องเราช่วยไม่ได้ก็เก็บมาเอ้ยทำไม เราไม่ช่วยเอ๊ะทำไมสงสารจังเลยก็ยังมีความสงสารความ หดหู่เกิดขึ้นนั่นนะ เราก็ต้องทำใจให้เป็น แต่ละคนก็คงสร้างกรรมบางอย่างไม่ดีมา ก็จึงต้องได้รับทุกข์แล้วก็ แม้จะมีใครพยายามช่วยเหลือก็ช่วยเหลือไม่ได้ เพราะว่าตัวเองก็ติดอยู่กับวิบากกรรมเก่ามันก็เลยทำให้ ความคิดความอ่าน มันก็ไม่สามารถเอาตัวเองออกจากทุกข์ตรงนั้นไปได้นั่นแหละ นี่เราก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ แล้วเราก็จะอยู่ในโลกแบบทุกข์น้อย นั่นเอง นะเราก็จำเอาไว้เลยว่า เรามีสิ่งที่รักเท่าไหร่เราก็มีทุกข์เท่านั้น ถ้าอยากไม่มีทุกข์ก็ต้องไม่ทำสัตว์หรือสิ่งของใดๆในโลก ให้เป็นที่รัก และก็อย่าลืมเตือนตัวเองเสมอว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ย้ำตัวเองเอาไว้เตือนตัวเองเอาไว้เรื่อยๆ เอาละก็คงประมาณนี้